วันนี้ผมมาชวน Groupies มาเที่ยวงานดอกไม้ปาร์คนายเลิศซึ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 35 แล้ว งานนี้จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 28 มีนาคม ถึง 31 มีนาคม ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม งานนี้น่าสนใจอย่างไรบ้างไปชมกันเลยครับ
Highlights ของงานดอกไม้ครั้งที่ 35 นี้นะคะ มีคือทั้งปาร์คในเลิศ 20 ไร่เนี่ยจะโดนปกคลุมไปด้วยดอกไม้ แล้วก็คอนเซปต์ของงานปีนี้ก็คือ culinary art แปลว่าการนำวัตถุดิบที่ทานได้อาหารการกินเนี่ยเข้ามาผสมผสานกับดอกไม้ เพื่อให้เกิดมาเป็นการงานศิลปะ เพราะฉะนั้น ใจกลางบ้านเลยเนี่ยก็จะเห็นว่าสนาม ก็จะเป็นพรมดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย แต่คราวนี้ไม่ได้ทำแค่กลีบดอกไม้แล้ว เราจะมีการผสมผสานของเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถั่วหรือข้าว ที่เข้ามา เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของพรมดอกไม้นี้ด้วย แล้ว Highlights หลักเลยคือพระเอกเลยเนี่ยก็คือบนบ้านปาร์คนายเลิศ ที่เราจะมีมหาวิทยาลัยถึง 2 มหาวิทยาลัยเข้ามาโชว์ฝีมือกัน ธรรมศาสตร์ก็จะมีเกี่ยวกับด้านแฟชั่น textile ประดิษฐ์ชุด ซึ่งชุดพวกนี้จะทำด้วยอาหารการกินอาหารแบบวัตถุดิบที่ทานได้ เอามาประกอบเป็นชุดแฟชั่นกัน ส่วนสวนดุสิตก็จะปั้นน้ำตาลใช้น้ำตาลเนี่ยมาปั้น แล้วก็เป็นแกะสลักด้วยเป็นชิ้นงานที่ละเอียดมาก แต่เป็นชิ้นงานที่ใหญ่ทุกอย่างเนี่ยค่ะก็จะเห็นบนบ้านปาร์คใน Beeswax Castle หรือว่าปราสาทขี้ผึ้ง เราจะใช้ขี้ผึ้งเนี่ยหลอมขี้ผึ้งทั้งหมด แล้วก็เอามาประดิษฐ์เป็นทำโมเป็นดอกไม้ชิ้นเล็กๆ แล้วดอกไม้พวกนี้ก็จะเอามาประดับ บนแผง ซึ่งเป็น masterpiece ที่แบบ อลังการมาก คืออยาก ให้มาดูเองค่ะ อย่าฟังเล็กโม้เลยค่ะ <laughs> อยากให้มาดูเอง งานปาร์คในเลิศงานดอกไม้ของปาร์คนายเลิศครั้งที่ 35 เนี่ยจะใหญ่อลังการขนาดไหนค่ะ